บ นู่นวิ่งอยู่นู่น เออ สนุกกันใหญ่เลย
ก็คือบริเวณด้านข้างจุดขายบัตรเนี่ย สามารถเดินทะลุไปได้
โอ้ย ยังอะลูก ยังอะลูก
ส่วนลานด้านบนนั้นก็จะประกอบไปด้วยสไลเดอร์ยักษ์นะฮะ สไลเดอร์ยักษ์สี่หลังนะครับ มาริโอจัมป์ตัวกระโดด และก็เครื่องบิน พร้อมกับร้านโซนกิจกรรมต่างๆ อย่างเช่น รถบังคับวิทยุ ร้านตุ๊กตาระบายสี ครัวจิ๋วนะฮะ จุดขายบัตรมีเพียงจุดเดียวอยู่ที่ตู้จำหน่ายคูปองทางโซนด้านหน้าเนี่ยนะฮะ ทางหน้าประตูบิ๊กซีเนี่ยนะครับ เดินออกจากประตู 2 มาจะอยู่ขวามือเลย สไลเดอร์ยักษ์จะเล่นอะไรก็ตาม ถ้าจะเล่นเครื่องเล่นนะครับ ต้องมาซื้อบัตรที่นี่ที่เดียว ตู้จำหน่ายคูปองสีขาว
โอ้ย
ไม่ให้ลูกขี่คนละคัน อ๋อ หักพวงมาลัยด้วย เวียนหัว <laughs> บ่กล้ามา <laughs> รถชิ่ง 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 กองเชียร์ กองเชียร์ <laughs> รถก็เอียง โอ้ ถ่ายบ่ได้หรอก ถ่ายหน่อย ถ่ายหน่อย แล้วก็บ่เหยียบเบรก
มาขึ้นพวงมาลัยตรงไปก่อน
เอ้า คันเร่งหมดแล้ว
หักพวงมาลัยตรงไปนู่นก่อน ไปหาแม่หน่อย แกก็เป็นงงๆ
เอาคนคุกเลยอะ ไว้มาดูเด็กอะ เอาไปแล้ว
ไปแล้ว ลืมเหยียบเบรกวะ ลืมเหยียบเบรก เอาขาซ้ายออก ขาซ้าย ตีนซ้ายอะ
ตรงไปก่อนดิ ตรงไปหักขึ้นไป เดี๋ยวคืนพวงมาลัยคืนพวงมาลัยส่งไปก่อน
ภาพนิ่งเหรอ ภาพนิ่ง เอ้า มันเป็นอะไรไม่รู้
คืนพวงมาลัยแล้วส่งไป
เต็ม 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 เต็ม